สวัสดีค่ะ พบกันที่จังหวัดตรังนะคะ ตอนนี้อ้อก็อยู่ในสวนปาล์มของลูกค้านะคะ ที่อำเภอรัศดานั่นเอง วันนี้อ้อก็มาส่งรถคันนี้ค่ะ เป็นรถไทรทันตอนเดียวโฟวิลเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้สีขาวราคาอยู่ที่ 759,000 บาทค่ะ เดี๋ยวตามมาดูนะคะ คันนี้หล่อล่ำบึกกล้ามโตนะคะ สูงใหญ่มากๆ คุณพ่อนำเสนอนะคะ บอกว่าจัดให้ลูกหล่อๆหน่อยนะคะอ้อจัดให้เลยค่ะ ในชุดแต่งนะคะอ้อก็จะมีฟรีนะคะ ในส่วนของโปรของอ้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรแล้วลูกค้าเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะเป็นชิ้นที่หล่อมัดใจลูกค้านะคะ ของคุณพ่อก็เลยจะเป็นตัวกันชนหน้าของตัว Outlander นะคะ มาพร้อมด้วยตัวไฟสปอตไลท์เหลี่ยมตัวนี้นะคะ แล้วก็มีเพิ่มในส่วนของกันแคร้งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะมาบอกว่าลูกค้า up level อะไรบ้างนะคะ อันนี้มาในส่วนของตัวในโปรแพ็กเกจนะคะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้สีโครเมียมนะคะ ตัดกันกับตัวกันชนหน้าสีดำนี้ แล้วก็นี่เป็นสกู๊ปหน้านะคะ เป็นตัวเล็กค่ะ ตัดกันกับสีขาวนะคะทำให้รถดูดุดูสวย คันนี้รถยกสูง 2 นิ้วนะคะ ใส่โช้คนะคะ หน้าหลังนะคะ แล้วก็ up level ตัวสเปคไฟนะคะ จะเป็นไฟLED โปรเจคเตอร์นะคะ ก็จะเป็นอัปเกรดในส่วนของรถตัวท็อปนะคะ ก็จะเป็นสีแบบ smoke ออกดำๆนะคะ ไฟก็จะสว่างขาวมากขึ้นกว่าตัวเดิมนะคะ ที่เป็นไฟสีส้มๆ ก็แล้วก็มีอัปเกรดในส่วนของไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นไฟวิ่งติ๊ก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 มาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อจะลองส่งภาพให้ดูนะคะ ลืมถ่ายตอนกลางคืนเสียดายนิดนึงจ้ะแล้วก็มาด้านบนนะคะ ยังไม่พอเวลาเข้าสวนเราก็เพิ่มไฟเข้าไปอีกนะคะ เป็นไฟแก๊ปหลังคาข้างบนค่ะ ด้านข้างเราก็จะใส่ซุ้มล้อให้นะคะทำให้รถดูบึกบึน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ที่หล่อๆแบบนี้นะคะ มาด้วยขอบแม็กขอบ 20 นะคะคันนี้ก็จะอยู่ที่ 275 55 R20 นะคะ ลูกค้าเลือกลายเป็นสีเงินนะคะคลิปดำคันนี้ของ Oasis นะคะ แล้วก็มาด้วยตัวโช้คหน้าหลังนะคะ คันนี้จะเป็นโช้ค Twin Series นะคะ พร้อมสปริงแล้วก็มาด้วยตัวปีกนก ทำให้รถขับนุ่มนวลดีมากขึ้นมาก ๆเลยนะคะ มีตัวเพลาปรับองศาเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ปีกนกปรับองศานะคะ ก็ทำให้รถขับดีมากยิ่งขึ้น คุณพ่อบอกว่าไม่ได้เน้นใช้งานเน้นให้ลูกหล่อนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้กันสาดเบ้ามือเปิดนะคะ แล้วก็ขอลายสติกเกอร์เล็ก ๆ ก็พอ ในส่วนของบันไดข้างค่ะ ก็จะอัปเกรดเป็นตัวบันไดข้างทรงนินจาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ roll bar นะคะ ก็จะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวมีหลายทรงมากๆเลย คุณพ่อเลือกเป็นกันชนไม่ใช่กันชนค่ะ เป็น roll bar ของ Outlander ทรงกระบอกปืนยาวนะคะ ก็จะมีตัวไฟเบรกไฟถอยหลังมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็คุณพ่อบอกว่าอยากหล่ออีกนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นกันชนท้ายรุ่นท็อปนะคะของ Outlander รุ่นกาดนะคะ ก็จะมีตัวแป้นเหยียบให้นะคะ เหยียบขึ้นไปให้นะคะ ก็รุ่นแบบนี้ก็คือหนาแข็งแรงทนทานมากๆ มีพร้อมตัวไฟท้ายให้ด้วยนะคะ คุณพ่อบอกว่าไม่อยากได้แบบตัวโอบๆที่เหมือนกับคนอื่นนะคะ อยากได้หล่อๆ พร้อมตัวอันนี้อ้อใส่หมุดลากจูงให้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแผ่นปิดฝาท้ายนะคะ ก็จะมีสีขาวสีแดงแล้วก็สีดำค่ะ ดูดุมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ที่พี่ๆเห็นนี่เลยที่อ้อบอกนะคะ ลูกค้าอัปเกรดไฟหน้าไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟท้าย อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบ สี smoke อะค่ะ ดูเท่อะไม่เหมือนใครนะคะ บอกแล้วว่าคันนี้หล่อสุด แล้วก็ข้างหลังก็มีเปลี่ยนโช้คด้วยนะคะ เป็นโช้ครุ่น monotube นะคะ มีอะไรที่อ้อลืมพูดอีกไหมนะนี่เลย ก็มีครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ใส่โลโก้สีแดงแบบนี้เห็นชัดสวยงามมากๆค่ะ ถ้าพี่ๆชอบแล้วเห็นรถแบบนี้ที่แต่งนะคะอ้อบอกเลยค่ะ วันนี้คุณพ่อสายเปย์นะคะ อยากให้ลูกหล่อก็จัดงบมาให้อ้อเต็มที่เพิ่มไปอีกหลายหลายบาทพอสมควรนะคะ แต่ว่าอ้อมีงบให้ 100,000 บาท พี่ๆสามารถเอามาแต่งตรงนี้ให้ได้นะคะ ส่วนที่ลูกค้า up level ก็จ่ายเพิ่มเข้าไปนะคะ หรือจะเป็นดูชุดแต่งนะคะอ้อมีโปรโมชั่นก็คือ 1 เลยอยู่ที่ดาวน์ 35,000นะคะ ดาวน์เริ่มต้น 5%สำหรับเกียร์ธรรมดานะคะฟรีชุดแต่งให้ทั้งคันจะใส่เป็นคอกก็ได้ 2 ก็คือเป็นดอกเบี้ย 0%นาน 4 ปีนะคะ ก็อาจจะไม่ได้บางรายการนะคะ อย่างเช่นกันชนหน้าชิ้นใหญ่ๆ ไม่กี่อย่างตรงนี้นิดเดียวนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 เลย รับสิทธิ์เกษตรกร 100,000 บาทนะคะอันนี้ลูกค้าไม่เน้นแต่งเน้นใช้งานอย่างเดียวรับไปเลยจริงๆค่ะ แล้วอ้อส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เหมือนที่มาที่นี่อ้อมาอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ส่งจริงถึงหน้าบ้านตรงปกหล่อแบบนี้ด้วย ถ้าชอบคลิปที่อ้อแต่งแบบนี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้อ้อหน่อยนะคะ วันนี้อ้อก็ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเบอร์ไว้หน่อย 0989358282 ค่ะ